วันนี้พาคุณแม่หรือว่าที่คุณแม่หรือว่าท้องทิพย์คะ เอาเป็นว่าวันนี้พาบงบงมาที่โรงพยาบาลนะคะ จะพามาตรวจว่าสรุปในพุงเนี่ยมีเด็กจริงหรือเปล่าหรือว่าท้องทิพย์กันแน่ คือบูเก้ยังเห็นใช่ไหมว่าเป็นท้องโตๆแต่บงบงคือแบบ ดูท้องฟิตมากเลย ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลหมาแมวยิ้มแฉ่งที่เดิมนะคะ พาคุณแม่บงบงมาดูว่าสรุปในท้องมีลูกจริงหรือว่ามโนกันแน่ ตอนนี้ก็จะทำการโกนขนแล้วนะคะ ทำไมดูเรียบร้อยแปลกๆจังเลยบง ถ้าเป็นเขาเวอร์ชันปกติคือจะต้องโวยวายแล้ว เริ่มอาละวาดแล้ว บงบงเต้านมติดกันนะคะทุกคน มีสองเต้าที่ติดกันใกล้กันมากเลย อาจจะแบบมีทำให้ไม่มีน้ำนมใช่ไหมคะ
ตัวนั้นอาจจะไม่เหมือนเป็นแค่หัวนมแต่ตัวเต้าไม่มี
อ๋อเหมือนเป็นแค่หัวนมแต่ว่าตัวเต้าไม่มีนะคะ
เพราะมันใกล้กัน เพราะมันก็มีมันตัวที่นมแบบหัวนมตัว
ทุกคนคะบงบงมีนม9เต้านะคะ ไม่เคยธรรมดาเลยคนนี้
โอ้
จะเริ่มแล้วนะคะ ตื่นเต้นเลยเนี่ย เจอถึงตัวแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้ยไม่ได้ท้องมานานนะทุกคน
ตอนสองตัวละ สองตัวละ
โอ้ยเจอสองตัวแล้ว
สองตัวละ
แปลว่าคุณแม่บงบงของเราท้องจริงนะคะ บงบงมองตาเหมือนโบเก้เลยนะคะ กำลังมองว่า อันนั้นลูกบงจริงเหรอ
เห็นอยู่ประมาณน่าจะสี่ตัว
คุณหมอบอกว่าน่าเห็นประมาณ4ตัวนะคะ แต่ท้องเขาดูเล็กมากเลยนะคะหรือว่าอันนี้ปกติเหรอคะ
อ๋อปกติ <laughs> เพราะ38 วัน เดี๋ยวต้องมา confirm ตอนอุลตราซาวด์อีกทีหนึงใกล้ๆเพราะว่า มันจะมีบางตัวที่เขาแบบไม่ฝ่อไปอ่ะ <laughs> คือไม่โตต่อ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็ต้องมาประเมินอีกทีว่ามันจะมีการหยุดโตไหมหรือว่าจะโตต่อจนครบเทอมเขา
คุณหมอคะอย่างเงี้ยเขาชอบเดินบนวงล้อค่ะจะมีปัญหาไหมอะคะแต่ก่อนเขาจะวิ่งแต่ว่าพอเหมือนเขาท้องแล้วเขาก็แค่เดิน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 นะคะ
อ๋อได้ครับไม่เป็นไรก็ระวังอย่าให้แบบมันลื่นเกินไปหรือว่าบริเวณใกล้เคียงไม่ให้มีอย่างอื่นเพิ่มไม่งั้นเดี๋ยวมันไปกระแทกอย่างอื่นด้วย
อันนี้ดูแบบยังเห็นไม่ชัดเท่าของโบเก้นะ
ใช่ใช่ใช่ยังดูเล็กอยู่เลย
เพราะว่าเขาเพิ่ง38วันใช่ไหมคะ
อืมตอนแรกหมอแต่ว่าหัวใจให้โอ้โหมันเล็กมากเลย <laughs> วัดหัวใจไม่ได้
อืม อันนี้คือที่ขึ้นมาเมื่อกี้คือเป็นลูกเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่เป็นตัว
ตัวเล็กมากเลยอะ คุณแม่วงเริ่มอาละวาดแล้วนะคะ
ได้ฉีดแล้วได้ฉีดแล้วแป๊บเดียว
เริ่มหงุดหงิดแล้วเริ่มหงุดหงิดแล้ว
แป๊บเดียวแป๊บเดียวขอนิดเดียว
หมอทวัดหัวใจให้ดู
ฉีดนะ
เพราะว่าเพิ่งท้องได้38วันนะคะก็เลย
เพราะ ใช่เราก็ไม่อยากไปกดอะไรมาก
แบบว่ายังไม่สามารถดูได้ว่าหัวใจน้องในท้องวงเต้นได้เท่าไหร่ใช่ไหมคะคุณหมอ
อาจจะด้วยน้องเขาเริ่มไม่ค่อยยอมเลยแหละมันก็เลยไม่นิ่งให้เราแตะหัวใจแบบชัดเจน
คุณหมออันนี้ขอถามนอกเรื่องได้ไหมคะคือว่าน้องบงนี่เขามีพฤติกรรมชอบฉี่ใส่วงล้อแล้วไม่ชอบฉี่ในกระบะทรายอะค่ะ
คือหมอเคยเจอแมวตัวเนี่ยตื่นเช้ามาจะฉี่ใส่ที่นอนตัวเอง
อืม
เพื่อประชดเหมือนคล้ายเหมือนประชดลูกเจ้าของเงี้ย
ค่ะ
เราต้องไปเอาหาสาเหตุกันอีกทีว่า
อันนี้คิดว่าเขาน่าจะห่วงวงล้อค่ะเพราะว่าที่บ้านจะมีแมวที่แย่งวงล้อเขาเล่นอยู่ประมาณ
สัตว์ อ่าใช่ใช่นั่นแหละครับมันก็อยู่ที่ทางเนี้ย
คิดว่าถ้าทำหมันจะมีสิทธิ์ทำให้เขาเลิกเป็นอย่างนี้ไหมคะ
อ๋อไม่ฮะ
ไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ทำมันก็คือแค่ลดการอาการหนีเที่ยวแล้วก็ร้องเงา
อ๋อ อันนี้คือกำลังวัดคลื่นหัวใจเหรอคะ
ใช่จะเล็กมาก อาจจะประเมินยากนิดนึง
ค่ะเดี๋ยวอีกสัก2 อาทิตย์พามาอีกรอบหนึ่ง
เออหมอไม่อยากไปกดอะไรมาก
ค่ะ
อย่างน้อยเห็นว่า3 ถึง 4ตัวแล้ว
โอ้คุณ
อืมครับ
อย่างไรก็มีประมาณ
อ่ะพักก่อนนะอ่ะ พักก่อนพักก่อนนะ
3 ถึง 4 ตัวแล้วนะคะบงบง
เช็ดตัวนะ
แต่ว่าก็ต้องรอสัก2 อาทิตย์มาดูอีกทีหนึ่งแล้วก็จะได้เอ็กซเรย์ด้วยว่าในท้องมีกี่ตัว มาดูกันนะว่าบงกับพี่เก้ใครจะมีเยอะกว่ากันใช่ไหมคะ กลับบ้านกัน สรุปท้องจริงนะคะ <laughs> ดิ้นแล้วดิ้นแล้วดิ้นแล้ว มาแล้วนะคะ ผลตรวจก็คือยังเห็นไม่ชัดเท่าไหร่เพราะว่าท้องเขาเพิ่งได้38วันเอง คุณหมอบอกว่าเดี๋ยวเรามาซ้ำอีกทีนึงตอนช่วงสัก 40-50 วัน 50 วันก็น่าจะเริ่มเห็นเป็นตัวแล้วนะคะว่าเขามีกี่ตัวกันแน่ น่าจะเอ็กซเรย์ได้แล้ว แต่ที่ตลกก็คือทุกคนบงบงมีนม9เต้าอ่ะ <laughs> ไม่เคยธรรมดาเลยนะคะคนนี้ ก็ท้องจริงนะคะ ไม่ได้ท้องทิพย์นะคะ แต่ว่าผลยังไม่เห็นเท่าไหร่เลย เพราะว่าหมอเขาก็บอกว่าเยบงดิ้นเกินก็เลยทำให้แบบว่ามองไม่เห็นจับหัวใจของเด็กในท้องไม่ได้ อันนี้คือของบูเก้นะคะ ตอนบูเก้ไปประมาณ 44 วัน 45 วันก็จะเห็นเลยว่าหัวใจน้องแมวเต้น หัวใจลูกเขาเต้นเท่าไหร่ แต่ว่าของบงบงก็คือตรวจไม่ได้เลย เพราะว่าเยบงดิ้นมาก ก็เดี๋ยวต้องพาไปตรวจใหม่ แล้วก็จะให้บำรุงเลือดนะคะ ผสมกับอาหารเปียกของแม่แมวให้คุณแม่แมวทานนะคะ เดี๋ยวลูกๆในท้องโตไม่ทันเท่าลูกของพี่เก้ใช่ไหมคะ ตลกที่คุณหมอบอกว่าการที่เขาฉี่ใส่วงล้อเนี่ย มันอาจจะเป็นที่นิสัยไม่ดีของเขาเอง แล้วอย่างนี้แม่ต้องทำยังไงเนี่ย หนูจะไม่ได้ฉี่ใส่วงล้อจริงๆหรอ เย็นพุงขึ้นไหมลูก ไม่มีขนที่พุงแล้วอะ น่าจะเย็นนะเนี่ย สายตาแบบว่าหงุดหงิดแม่มากนะคะ แม่พาบงไปทำอะไร อันนี้คืออะไรเนี่ย หนูก็ท้องด้วยเหรอคะ ก็น่ากินใหญ่เลย ตัวที่ท้องก็ไม่ยอมกิน ตัวที่กินก็คือไม่ได้ท้องนะคะ